Evil Spiral ถูกใช้กับดิจิมอนตัวไหนบ้างไปฟังกันเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนภาค สอง นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Evil Spiral นะครับผมก็ต้องบอกว่า Evil Spiral เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่คิดค้นโดย Digimon Kaiser นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากเลยทีเดียวนะครับต้องเท้าความก่อน สอง เรื่องนะครับผมเรื่องที่ หนึ่ง คือเรื่องของ Evil Ring นะครับ Evil Ring เนี่ยถือว่าเป็น prototype ของตัว Evil Spiral ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า Evil Ring เนี่ยถูกใช้มาตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยนะครับก็คือว่าเป็น Evil Ring เป็นวงแหวนเนาะที่ Digimon Kaiser เขาใช้ควบคุมตัวของดิจิมอนตัวอื่นนะครับโดยที่ว่าเมื่อเนื้อเรื่องมันดำเนินไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีศัตรูมากมายที่ถูกควบคุมโดย Evil Ring แล้วก็เข้ามาต่อสู้กับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับอ่าอันนี้จะเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับและประเด็นที่สองเราจะได้รู้ว่าเรื่องของ Evil Ring เนี่ยมันสามารถควบคุมได้เฉพาะดิจิมอนที่เป็นโตเต็มวัยเท่านั้นนะครับร่างสมบูรณ์เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับซึ่ง Digimon Kaiser สามารถรู้เรื่องนี้ได้จากแอนโดรมอนครับผมก็คือว่ามันจะมีศึกหนึ่งที่ไปสู้กันในเมืองจักรกลเนาะศัตรูหลักตอนนั้นก็จะเป็นกาโดรมอนแล้วก็จะมีแอนโดรมอนโผล่มาโดยที่ว่าดิจิมอนไคเซอร์เนี่ยเขาก็ใช้ Evil Ring ในการควบคุมแอนโดรมอนแต่ว่าพอไปไปมาๆแล้วเนี่ยแอนโดรมอนเขายังมีความทรงจำเกี่ยวกับไทจิแล้วก็ฮิคาริใช่ไหมแล้วก็พอมีความทรงจำอยู่เนี่ยเขาก็สามารถขัดขืน Evil Ring ได้นะครับทำให้ดิจิมอนไคเซอร์เริ่มตั้งข้อสังเกตว่า Evil Ring นั้นอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับดิจิมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์ก็ได้นะแล้วก็หลังจากนั้นในเหตุการณ์มันก็ดำเนินมาที่ว่าดิจิมอนไคเซอร์เนี่ยเขาต้องการควบคุมอากุมอนให้กลายร่างเป็นเมทัลเกรมอนนะครับโดยที่เขาใช้ Evil Ring เช่นเดิมนะครับใช้ Evil Ring ในการควบคุมอากุมอนพอควบคุมอากุมอนเสร็จปุ๊บกลายเป็นเกรมอนพอกลายเป็นเกรมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยแปลงร่างผิดพลาดกลายเป็นสเกลเกรมอนซึ่งสเกลเกรมอนเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เลยครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยสเกลเกรมอนมันก็มีสัญชาตญาณแห่งความบ้าคลั่งอยู่แล้วนะครับไม่การันตีด้วยซ้ำว่ากระทั่งว่า Evil Spiral เนี่ยจะควบคุมไอ้สเกลเกรมอนได้หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยควบคุมไม่ได้ดิจิมอนไคเซอร์ก็ต้องกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับโดยที่ว่าใช้อากุมอนเนี่ยเป็นตัวทดลองนะครับโดยที่ระหว่างที่ควบคุมไอ้อากุมอนไปมาเนี่ยก็คือยังเป็น Evil Ring อยู่แล้วดิจิมอนไคเซอร์ก็ลองคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเอา Evil Ring มาพัฒนาเนี่ยมันจะสามารถควบคุมได้หรือเปล่านะครับโดยการพัฒนาเนี่ยคือการเอา Evil Ring เหมือนกับว่าเป็น สาม อันเนาะมาแบบประกอบกันแล้วก็กลายเป็น Evil Spiral นะครับ Evil Spiral เนี่ยรูปร่างของมันก็คล้ายๆกับ Evil Ring Evil Ring ก็คือวงแหวนสีดำธรรมดาแต่ว่า Evil Spiral เนี่ยมันคือเป็นวงแหวนขดนะครับซึ่งวงแหวนขดนี้สามารถใช้ควบคุมร่างสมบูรณ์ได้นั่นเองนะครับแล้วมันก็สามารถทำได้จริงเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายนะครับว่า Digimon Kaiser เขาเอา Evil Spiral เนี่ยไปใช้กับดิจิมอนตัวไหนบ้างนะครับผมวันนี้ผมคัดมา เจ็ด ตัวนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีเยอะกว่านี้แล้วล่ะนะครับผมใช้ไป เจ็ด ตัวก็ค่อนข้างจะเป็นจำนวนที่กำลังดีนะผมว่าเพราะว่าบทบาทของดิจิมอนไคเซอร์เนี่ยเขามีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าตอนใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่าอิงจาก เจ็ด ตัวที่ผมว่าเนี่ยมันก็มากินเวลาประมาณสัก เจ็ด ตอนด้วยกันนะครับซึ่งก็ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนั่นเองนะครับตัวแรกแน่นอนเลยครับผมอากุมอนของไทจินั่นเองนะครับอากุมอนของไทจิตอนแรกที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามันควบคุมไม่ได้จากที่ใช้ Evil Ring ไปนะครับแต่ว่าพอใช้ Evil Spiral ปุ๊บเนี่ยสามารถควบคุมได้แล้วนะครับก็คือควบคุมอากุมอนแล้วก็ทำให้อากุมอนเนี่ยแปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอนที่เป็นไวรัสนะครับก็คือตัวสีดำนั่นเองเนาะตัวสีอ่าไม่ใช่ดำสีน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับเออซึ่งพอควบคุมตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับพวกเดซุเกะจนตอนแรกเนี่ยคิดว่า Evil Spiral เนี่ยมันจะทำลายไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าโดน Blue Thunder ของไลดามอนไปก็ไม่แตกครับผมแต่ว่ามาพังด้วยไอ้ Lightning Blade ของไลดามอนอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคทำลายได้แต่ว่าก็เกือบๆไปแล้วเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมีความแข็งแรงกว่า Evil Ring ที่แบบว่าโจมตีตุ้มเดียวแล้วก็ Evil Ring แตกเลยนะครับแต่ว่า Evil Spiral เนี่ยดูแล้วน่าจะต้องใช้พลังเยอะกว่านะครับในการที่จะทำลายมันลงเนาะ แล้วก็อันนี้ผมแถมให้นะครับว่านอกจากอากุมอนของไทจิแล้วเนี่ยปาตามอนของทาเครุก็เกือบโดนเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่ควบคุมเมทัลเกมอนแล้วก็มาปรากฏตัวอีกทีนึงต่อหน้าเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยเขาก็เหมือนกับเอา Evil Spiral อีกอันหนึ่งมาจะใส่ปาตามอนนะครับตอนนั้นปาตามอนถูกจับตัวไปเนาะแต่ว่าอ่ะก็รอดมาได้นั่นเองนะครับผมโอเคนี่ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับตัวที่สองที่โดน Evil Spiral นะครับก็คือฮังโยมอนนั่นเองนะครับฮังโยมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่อยู่ในโลกของทะเลมืดนะครับตอนนั้นฮิคาริเนี่ยเขาเหมือนกับว่าจะถูกดึงตัวไปที่ทะเลมืดนะครับแล้วเขาก็ไปเจอกับฮังโยมอนเข้านะครับโดยที่ฮังโยมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ดูดิจิมอนภาคหนึ่งนะครับมันคือลูกน้องของเมตันซีดรามอนเนาะแต่ว่าในส่วนของที่เป็นทะเลมืดเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นเงาเงาเนาะน่ากลัวนิดนึงเหมือนกันนะ <laughs> นะครับเขาเป็นเหมือนกับเหมือนกับว่าเป็นฮังโยมอนที่โดน Evil Spiral เข้าไปแล้วก็พอโดน Evil Spiral เข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้ถูกควบคุมโดยดิจิมอนไคเซอร์แต่ว่าเหมือนกับเขาถูกช่วงชิงพลังไปนะครับก็เลยต้องการความช่วยเหลือจากฮิคาริแล้วก็ฮิคาริสามารถปลดปล่อยพวกฮังโยมอนได้ Evil Spiral ก็หลุดไปนะครับแต่ว่าอันนี้ในส่วนของหลังจากที่ Evil Spiral หลุดไปปุ๊บเนี่ยฮังโยมอนเขาก็กลับคืนร่างในของทะเลมืดของเขานะครับเป็นเหมือนกับคล้ายๆเมือกสีดำนะครับแต่ว่าเขาจะเอาตัวฮิคาริเนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับก็คือจะเป็นเอาไปเป็นเจ้าสาวนั่นเองนะครับซึ่งฮิคาริเองก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับแต่ก็เลยเกิดการต่อสู้กันเล็กน้อยนะครับคือเหมือนกับว่าแองเจลวูมอนเนี่ยก็ขัดขวางพวกฮังโยมอนไม่ให้เอาตัวฮิคาริไปนะครับผมเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่จริงไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนะเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วกันที่โดน Evil Spiral เข้าไปนะครับผมต่อมานะครับผมตัวที่สามคือโกริมอนนั่นเองครับผมโกริมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนแบบคิงคองนะครับมันไม่ใช่ร่างสมบูรณ์นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวเต็มวัยนะครับซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีการอธิบายได้เหมือนกันว่าโกริมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนตัวเต็มวัยทำไมไม่ใช้แค่ Evil Ring นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการสันนิษฐานว่าเนี่ยไอ้ Evil Spiral เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเอาไปใช้กับดิจิมอนตัวเต็มวัยอาจจะทำให้ดิจิมอนตัวเต็มวัยนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าดิจิมอนตัวเต็มวัยบางตัวมันสามารถควบคุมได้ค่อนข้างยากอาจจะต้องใช้ Evil Spiral ในการควบคุมแทนนะครับเออก็เป็นการสันนิษฐานแนวนั้นไปเนาะโอเคต่อมานะครับผมตัวที่สี่ก็คือดิจิตามามอนนั่นเองนะครับดิจิตามามอนเนี่ยโดน Evil Spiral ไปด้วยวิธีการที่แปลกนิดนึงนะครับไอ้พวกตัวที่ผ่านมาเนี่ยโดนสวมแขนบ้างอะไรพวกนี้เนาะเออแต่ว่า ของไอ้ดิจิตามอนเนี่ยดิจิตามอนถ้าเกิดว่าเราดูเชิงกายภาพของมันนะครับมันจะเป็นเหมือนไข่เนาะที่มีขาแล้วก็มีเปลือกแล้วก็ด้านในเนี่ยเหมือนจะมีเป็นมิติอะไรบางอย่างนะครับ Evil Spiral เนี่ยมันเข้าไปในมิติด้านในตัวของดิจิตามอนเออดิจิตามอนก็เลยกลายเป็นดิจิมอนชั่วร้ายนะครับแล้วก็เหมือนกับจะถูกควบคุมโดยดิจิมอนไคเซอร์เออแล้วพอไอ้ดิจิตามอนถูกควบคุมโดยดิจิมอนไคเซอร์เนี่ยก็ต้องมาต่อสู้กับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับโดยที่ว่าอันเนี้ยเราไม่เห็น Evil Spiral นะครับแต่ว่าคนที่มองทะลุตัวของดิจิตามอนไปแล้วก็ไปเจอกับไอ้ Evil Spiral จนได้เนี่ยก็คือชูริมอนนั่นเองนะครับตอนนั้นก็คือไอ้มิติจิเมนทัลแห่งความบริสุทธิ์เปล่งประกายนะครับแล้วก็มิยาโกะได้รับสืบทอดความบริสุทธิ์จากของมิมี่นะครับอันนี้อย่าคิดลึกนะครับผมเออก็คือว่าอ่าได้รับดิจิเมนทัลแห่งความบริสุทธิ์มานะครับแล้วก็ทำให้ฮอกมอนสามารถแปลงร่างเป็นชูริมอนได้และชูริมอนก็มองทะลุไอ้ Evil Spiral ที่อยู่ในตัวของดิจิตามอนแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายโจมตีเข้าไปเพื่อทะลวงให้ไอ้ Evil Spiral มันแตกจากข้างในนะครับเออก็ถือว่าไอ้ดิจิตามอนก็ผมตลกมากเลยเนี่ยดิจิตามอนพอไอ้ Evil Spiral แตกใช่ไหมมันก็สำลักเศษไอ้ Evil Spiral ออกมาครับเออปกติเนี่ย Evil Spiral เวลามันแตกก็คือมันจะแตกเพ่งไปเลยเนาะแต่ว่าอันนี้มันแตกเป็นเศษๆแล้วก็ให้ดิจิตามอนแบบว่าสำลักออกมาคกๆๆซะอย่างนั้นนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมตัวที่ห้านะครับโทโนซามะเกโคมอนนั่นเองครับโทโนซามะเกโคมอนเนี่ยก็เป็นดิจิมอนจากภาคเก่าเลยนะครับก็คือภาคหนึ่งก็มีนะครับก็คือเป็นเหมือนกับว่าเจ้าของพวกเกโคมอนโอตามามอนอะไรพวกนี้นะครับโทโนซามะเกโคมอนเนี่ยเขาเหมือนกับว่าอ่าโดนโดยที่ว่าไออีกามอนนะครับคือตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันมากนะครับเป็นศึกนินจาของชูริมอนกับอีกามอนเนาะแต่ว่าเราจะไม่โฟกัสตรงนั้นนะครับเราจะโฟกัสที่ตัวโทโนซามะเกโคมอนนะครับที่มันโดน Evil Spiral ที่อีกามอนเนี่ยเอามารับคำสั่งจากดิจิมอนไคเซอร์นะครับว่านายเองก็ต้องเป็นลูกน้องของท่านไคเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็ขว้างใส่โทโนซามะเกโคมอนเนาะแล้วก็พอโทโนซามะเกโคมอนโดนเข้าไปปุ๊บอ่ะควบคุมร่างสมบูรณ์ได้อีกแล้วนะครับมันก็อาละวาดนู่นนี่นั่นเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าโทโนซามะเกโคมอนเนี่ยก็คือโทโนซามะเกโคมอนครับมันไม่มีปัญญามากพอที่จะแบบตัดสินใจอะไรได้ดีเพราะว่าไอ้โดนทาเครุกับฮิคาริล่อไปทำลายดาร์คทาวเวอร์ก็ติดติดกับง่ายๆเลยนะครับผมเออก็ถือว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่เราได้เห็นในศึกของบ้านนินจานั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมตัวที่หกเนี่ยต้องบอกเลยว่า peak นะครับก็คือเมกาซีดรามอนนั่นเองครับเมกาซีดรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ปรากฏขึ้นในช่วงที่อีโอริจะได้รับสืบทอดตราสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์นะครับหรือได้เจอดิจิเมนทัลแห่งความซื่อสัตย์จากไอ้ที่ใต้ทะเลนะครับแล้วก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่อีโอริเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าพาทุกคนเนี่ยไปสู่ไอ้ถ้ำไอ้ท่อใต้ทะเลตรงนี้นะครับแล้วก็โดนเมกาซีดามอนเนี่ยกักตัวเอาไว้นะครับแล้วก็หนีขึ้นไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้น้ำข้างในมันทะลักออกมานะครับถ้าเกิดว่าจะออกไปเนี่ยต้องใช้เรือดำน้ำอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งอีโอริก็รับรับหน้าที่ซึ่งอีโอริก็รับหน้าที่นี้ไปนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าตัวเนี้ยก็คือไอ้เมกาซีดามอนเนี่ยมันก็โดน Evil Spiral เข้าไปนะครับแล้วก็ถูกควบคุมโดยดิจิมอนไคเซอร์นั่นเองครับแต่ว่า Evil Spiral ของเมกาซีดามอนเนี่ยถูกทำลายง่ายมากนะครับโดนไอ้ Submarine Attack ของซับมาริมอนทะลวงโป๊ะแตกนะครับผมง่ายๆเลยก็ถือว่าเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีบทบาทในภาคที่แล้วเนาะแล้วก็อิคาคุมอนเนี่ยเหมือนจะจำไอ้เมกาซีดามอนตัวนี้ได้ด้วยนะครับว่ามันเคยไปปรากฏตัวที่โตเกียวแล้วก็ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่โลกดิจิตอลนะครับผมเออซึ่งถือว่าคราวนี้ถูกควบคุมโดย Evil Spiral นะครับแล้วก็ถ้าคำสันนิษฐานในช่วงของโกดิมอนเป็นจริงก็คือว่าเมื่อสวม Evil Spiral ไปแล้วแล้วมันสามารถควบคุมดิจิมอนร่างสมบูรณ์ได้แล้วก็ทำให้ดิจิมอนร่างสมบูรณ์แข็งแกร่งขึ้นได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าศึกหนักของอิคาคุมอนจริงๆนะครับณตอนนั้นเนาะดีว่ามีซับมาริมอนมาช่วยนะครับก็เลยสามารถเอาชนะมาได้ด้วยประการฉะนี้เองครับผม ต่อมานะครับตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือโดคุกุมอนครับโดคุกุมอนเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยครับผมคือปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงที่ว่าพวกไดซุเกะอิโอริมิยาโกะฮิคาริทาเครุนะครับทุกคนตัดสินใจที่จะเผด็จศึกกับดิจิมอนไคเซอร์แล้วนะครับเจอฐานลับของดิจิมอนไคเซอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไปตามล่าดิจิมอนไคเซอร์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะโดยอ้างกับพ่อแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปปิกนิกกับไทจิยามาโตะโคชิโร่อะไรพวกนี้นะเออซึ่งพออ้างอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ไปสู่โลก Digital World นะครับพอไปสู่ Digital World เสร็จปุ๊บเนี่ยมีพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเจอเลยก็คือเป็นไอ้โดคุกุมอนนะครับคือมิยาโกะเนี่ยเขาห้าวนิดนึงนะครับตอนที่ไปถึงเนาะเพราะว่าเขาคิดมากจากคำพูดของฮิคาริเนาะว่าแบบเราต้องเตรียมใจในรอบนี้ให้ดีเลยนะครับมิยาโกะเขาก็คิดมากเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยแบบเหมือนกับแสดงตัวตนออกมาว่าเขาแบบว่าพร้อมเสมอเขาตื่นเต้นเขาอะไรพร้อมที่จะแบบว่าลุยกับดิจิมอนไคเซอร์แล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็เหมือนกับว่าประมาทนิดนึงไปเจอกับโดคุกุมอนแล้วก็โดคุกุมอนเข้ามาเล่นงานนะครับซึ่งการเล่นงานครั้งนี้ก็ทำให้ฮอกมอนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไอ้โดคุกุมอนก็ถูกจัดการโดยเฟรมดามอนนั่นเองครับผมอืมก็ใช้ไฟ rocket ยิงใส่บ้งแล้วก็ไอ้ Evil Spiral เนี่ยร่วงเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็น Evil Ring เหมือนกันเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็น Evil Spiral เพราะว่าเราจะเห็นไอ้ตรงเขาของโดคุกุมอนมันมีแบบเป็นวงวงขดๆอยู่ก็นั่นแหละครับ Evil Spiral ของมันเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นดิจิมอนที่โดน Evil Spiral เข้าไปนะครับผมเออถือว่าเป็นอีกไอเทมหนึ่งนะครับของดิจิมอนไคเซอร์ที่ผมมองว่าเอ้ยมีบทบาทที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นความเป็นอัจฉริยะของดิจิมอนไคเซอร์นะครับซึ่งความอัจฉริยะของดิจิมอนไคเซอร์เนี่ยผมมองว่าเขาสามารถสร้างสรรค์อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมมองไปมองมาแล้วเนี่ยไอความอัจฉริยภาพของดิจิมอนไคเซอร์มันถูกใช้ในทางชั่วร้ายนะครับเด็กๆที่ถูกเลือกกันเลยไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับเออก็อ่ะนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวของ Evil Spiral ที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมชอบดิจิมอนตัวไหนที่โดนไอ Evil Spiral เข้าไปเนี่ยก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบของไอคลาสสิกเลยตัวเมทัลเกมอนแหละที่โดนไอ Evil Spiral เข้าไปนะครับแล้วก็มาต่อสู้กับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนั่นเองนะครับซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบแบบว่าที่ไม่ค่อยชอบไอเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อเรื่องที่แบบว่าไอการควบคุมฝ่ายพระเอกแล้วก็ให้พวกพ้องมาตีกันเองอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่มันแบบว่าทารุณจิตใจนิดนึงนะครับผมเออแต่ว่าถือว่าเป็นศึกหนึ่งที่สนุกนะครับแล้วก็ได้เห็นไรดามอนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองนะครับผมโอเคคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับผมถ้าเกิดว่าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ